สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับผมณภัทรนะครับ จากเพจอุปกรณ์ตกปลาพัดฟิชชิ่งนะครับ วันนี้จะมานำเสนอรอก จากแบรนด์ เรียวโกะนะครับ รุ่นนี้ Ballista นะครับ eurnar นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดของรอกนะครับ รอบที่ให้มาก็จะ เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ ลูกปืนนะครับห้าบวกหนึ่งแล้วก็ น้ำหนักจะอยู่ที่สองร้อยสิบห้ากรัมนะครับเบรกหกกิโลนะครับ เรามาดูด้านในนะครับ นี่นะครับ นี่ด้านในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่าก็จะมีถุงใส่รอกนะครับ เราวางไว้ก่อน อ่ารุ่นนี้จะมีสปูล แถมให้ด้วยนะครับ จะมีสองสปูลนะครับมีสปูล ลึกกับสปูลตื้นนะครับ อันนี้วางไว้ก่อน แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นไดอะแกรมนะครับรายละเอียดชิ้นส่วนต่างๆนะครับ ก็จะประมาณนี้เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเรา มาดูตัวรอกก่อนเลยนะครับ เก็บ ใส่เข้าไป เดี๋ยวเราวางก่อน นี่นะครับ วางก่อนเดี๋ยวค่อยมาเช็ครายละเอียดนะครับแล้วก็อันนี้ จะมีสปูลมาให้สองตัวเลยนะครับ คุ้มเลยนะครับอย่างนี้ อันนี้ ไว้เล่นเหยื่อเบานะครับ สายเล็กนิดนึง ตัวนี้ก็ไว้เล่นเหยื่อหนัก พกรอกตัวเดียว ไปตีเหยื่อ สามารถมีได้ถึงสองสปูลนะครับให้เล่นได้สองรูปแบบนะครับ ไม่ต้องพกรอกไปถึงสองตัวนะครับสำหรับหน้าหน้าท่านไหนที่ ชอบงานหลายรูปแบบนะครับ คุ้มนะครับ ราคาพัน นิดๆนะครับตัวนี้พร้อมพร้อมสปูลนะครับสองตัวแต่ถ้า รุ่นแรกที่ เอามาขาย ราคาจะอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยห้าสิบนะครับ จะได้สปูลแค่ตัวเดียวนะครับ จะไม่มี จะไม่มีสปูลแถมมานะครับจะมีได้สปูลลึกตัวเดียว แต่ ล็อตใหม่มานี่จะมี ราคาจะขึ้นขึ้นมาอีกนิดนึงครับที่ผมขายอยู่ก็ พันห้าสิบบาทนะครับ จะมีสอง spool ให้เลือกเลยให้ให้เลยนะครับแถมติดมาเลย คุ้มๆเลยนะครับ spool ตื้นกับ spool ลึกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทีละอย่างกันครับอันนี้ spool ลึกนะครับ เราจะมาดูรูปร่าง รอบตัวก่อนนะครับนี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น Ballista นะครับ แล้วก็อะไรตรงไหน อันนี้ Ballista ไทยแลนด์นะครับ นี่จะเป็นแบรนด์ของเรียวโกะนะครับ นี่นะครับเกียร์ รอบ เจ็ดจุดหนึ่ง รายละเอียดอ่ะ ปรับหน่วงให้มาสิบระดับนะครับ สิบระดับคูณสองน่าจะยี่สิบใช่ไหมครับ เดี๋ยวนะครับเราลอง หนึ่ง สอง สามนะครับ สามแก๊กมาถึงเลขหนึ่งนะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สามสิบ ถือว่าละเอียดเลยนะครับสามสิบระดับนะครับสามสิบแก๊ก ปรับเนียนๆเลยนะครับอย่างเงี้ย แนะนำหน้าหน้านักตกปลานะครับ มือใหม่นะ ถ้าละเอียดเยอะๆอย่างเงี้ย อ่าเขาจะดีนะครับแต่ก็ต้องดูด้วยนะครับว่ารอกเป็นรอกแบรนด์ประมาณไหน บางที รอกโนเนมรอกจีนรอก ที่มัน บางทีปรับละเอียดเยอะก็จริงแต่ว่าระบบหน่วงแม่เหล็ก ไม่ดีก็ ไม่มีประโยชน์นะครับต้องดู ชื่อแบรนด์นิดนึงนะครับ ตัวนี้จะมาใน แนวดำด้านนะครับ ดำ เรียกดำด้านไหมดำเงาเงา จะด้านด้านเงาเงานะครับเนี่ยผมว่านะ ดูรอบตัวนะครับ Ballista มาในแนวดุๆเลยสีดำเลยนะ ดำตัด spool ทองเนาะนี่นะ อันนี้มารีวิวให้ดูเบื้องต้นนะครับคร่าวๆ เพื่อเป็นทางเลือกในการตัดสินใจโอ้ภายในนี้นะครับ ที่มีเล่นระดับอีก knob ก็จะเป็น อี วี เอ นะครับ knob ยาง อี วี เอ เบาแล้วก็จะมีตัดด้วย สีทองตรงนี้ สตาร์เด็กใหญ่นะครับประมาณไดว่าเลยครับตัวนี้ นี่ เข้ามือเลยนะครับ นี่สตาร์เด็กผมว่าใหญ่ เวลาเดินหนอนเดิน เหยื่อ เนี่ยมัน เข้ามือดีนะครับ ใหญ่เนี่ยผมว่าประมาณ มันของไดว่านะ คล้ายๆเลยนะครับ คร่าวๆนะครับแล้วก็ตัวปรับคอนสปูล ดำตัดทองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นยูน่านะครับ นี่นะครับดู รอบตัวนะ สีทอง นี่ครับ มาในโทนดำเลยครับตัวนี้ เดี๋ยวตัวนี้ผมจะเอาไปเทสนะครับ เราจะมา ลงให้ดูให้ให้ดูนะครับว่าการใช้งาน เป็นยังไงนะครับ ตัวนี้ผมยังไม่เคยลอง เดี๋ยวจะเอาไปเทสดูก่อน ก็ แน่นนะครับ เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวเราจะตั้งปรับที่อ่ะ ดูว่าสิบหนืดขนาดไหน หนืดนะครับเรา ตัดเรากลับ เอาสักเบอร์สองอ่ะ วิ่งเลยนะ นี่ครับประมาณนี้ Ballista eurnar นะครับ จากแบรนด์เรียวโกะ เรียวโกะประเทศไทยนะครับ ตัวนี้ ถ้าจะดูรีวิวผ่ารอกให้ไปดู กด YouTube เข้าไปดูที่ เฮียคองนะครับ เฮียคองเคยผ่ารอกตัวนี้ไว้ดูนะจะได้รู้ว่า อุปกรณ์ข้างในเป็นยังไงนะลื่นๆเลยนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูด้านในนะครับ เด็ดคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับด้านนอก เดี๋ยวเราเปิดตรงไหนเนาะนี่นะครับ ตรงนี้ เราเปิดแล้วกดลง จึ๊ก แต่ตัวนี้กดลงต้องใช้มือดัน นิดหนึ่งจึ๊กเปิดนะครับ บางที ขออภัยด้วยไม่ได้ตัดเล็บ เปิดออกมา นี่นะครับ เป็นระบบปรับหน่วงแบบแม่เหล็กนะครับตัวนี้ให้มาอยู่แปดเมตร แปดเมตร แล้วมีสปูลนะสีทอง นี่เป็นสปูลลึกนะครับ นี่นะ อันนี้ก็จะ นี่จะเป็น spool ตื้นนะครับให้ดูนะครับ นี่ ครับเดี๋ยวเราลองใส่เป็น spool ตื้นนะครับตัวนี้เก็บไว้ ดีนะครับมี spool สองตัวงี้ เวลาเราไปตีเหยื่อปลอมหรือว่าไปตกปลา สามารถใส่ ไอ พี อี ไว้ได้ทั้งสอง สองอันนะครับพกติดไปถ้าอันนี้เจอปลาเล็กแล้วก็ แล้วแต่แนวทางเราก็ใช้อันนี้เล่น เน้นเหยื่อเบา ถ้าเหยื่อหนักๆหน่อยเราก็จะมาใช้ตัวนี้ แค่ถอดเปลี่ยนสายก็ใช้ได้แล้วนะ นี่นะ เดี๋ยวเรามาใส่เป็น spool ตื้นก็กดขึ้น ปึ๊บ กดนี้ดันขึ้น เดี๋ยวนะผมเข้ายังอ๋อยังไม่เข้าล็อก เนี่ยดันขึ้นที่หนึ่งแล้วก็ นี่นะ ล็อก นี่วีดไหม ดูดูดูโอ้โห spool ตื้นนี่ ผิวเลยนะ Ballista eurnar นะครับ นี่นะครับวีด ไม่ขี้เหร่นะนานาท่านไหนที่กำลังตัดสินใจหรือว่าสนใจ อยู่ ดูรีวิวนี้เป็นเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ถ้าตัดสินใจ ไม่กล้าซื้อหรือไม่มั่นใจอะไรเงี้ยนะเดี๋ยวดูคอยดูรีวิวที่ผม test การใช้งานนะครับ เดี๋ยวจะมีการ test การตีเนี่ย เดี๋ยวจะมาทำ YouTube ไปดูนะนี่นะครับสีดำ ออกจะด้านๆออกจะเงาเงานะครับนี่ได้แสงก็จะเงานะ ดุเลยครับตัวนี้ รอบอ่ะ เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ เบรกหกกิโลลูกปืนห้าบวกหนึ่งนะครับ นี่นะครับ คุ้มนะครับ ได้สอง spool นะครับหนึ่งตัว นี่ อ้าวเดี๋ยวอันนี้เก็บไว้ก่อน นี่นะครับ แน่นๆนะครับตัวนี้ลื่นปึ๊ดเลย Ballista eurnar นะครับ โอเคนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับ ฝากติดตาม YouTube ช่องน้าพัฒน์ฟิชชิ่งนะครับ แล้วก็เพจอุปกรณ์ตกปลาพัฒน์ฟิชชิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการ ทำคลิปนะครับ เดี๋ยวถ้ายอด คนติดตามนะครับ Subscribe นะครับ ถึง หนึ่งพัน คนเดี๋ยวจะหารอกดีๆมาแจกนะครับ แล้วก็จะหารางวัลมาแจกนะครับ ช่วยกันดันนิดนึงนะครับ ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ